สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีฝรั่งฉัยจิงค่ะ ฉัยจิงมาฝาก นี่ทุกคนนะคะ นี่ ฉัยจิงเป็นฝรั่งใบด่างนะคะ ผลก็ด่าง ผลมีรอยด่างๆ เห็นไหมคะ ผลด่างใบด่าง ด่างไม่ค่อยหลุดด่างนะคะ อันนี้ เดี๋ยวมาผ่าดูเนื้อกันค่ะ นี่ อันนี้แก่แล้วนะคะ แก่แล้ว นี่ โอ้ น้ำกระเด็นเลยไหมคะ เนื้อฟูกรอบ นี่ ดูเม็ดค่ะ นี่ดูเม็ด เม็ดแทบไม่มีเลยค่ะ ไหนผ่าอีกหน่อยให้เห็นชัดๆ นี่ นี่ค่ะ เม็ดน้อยมาก ใช่จริงค่ะ เม็ดน้อยมาก ดูเนื้อค่ะ นี่ เนื้อ เดี๋ยวลองชิมกัน อืม หืม เนื้อฉ่ำน้ำ เนื้อเหมือนสาลี่เลยค่ะ เนี่ย เนี่ยพออันนี้คือแก่จัดมากเลยนะคะ พอเรากินระยะเนี้ยเหมือนเนื้อเหมือนสาลี่เลย อืม หวานค่ะ กรอบ อร่อย อืม เนี่ย อร่อย เม็ดน้อย เนื้อประมาณสาลี่จริงๆนะคะ เนี่ย เหมือนกินสาลี่ยังไงอย่างนั้นเลย แต่ลูกนี้จะแก่จัดเลยค่ะ แก่จัดมากแล้ว เนี่ย ผลก็ด่าง ใบด่าง แต่ถ้าเก็บระยะเนี้ยเขาจะกรอบค่ะ ระยะเนี้ยเขาจะกรอบมาก ดูของผม นี่ เห็นไหมคะ เห็นริ้วด่างๆไหมคะ อืม เป็นฝรั่งอีก อีกพันหนึ่งน่าปลูกทำผลนะคะ เพราะรสชาติก็ดีด้วยค่ะ รสชาติอร่อยแล้วลูกเห็นไหมคะ ไซส์ก็ไม่เล็กนะ รสชาติดีมาก ไซส์กำลังน่าปลูกเลยค่ะ ไซส์เนี้ยสวยขาย ขายได้แน่นอนค่ะ แนะนำ ถ้าใครจะปลูกก็ใช้จริงค่ะ แนะนำเลย ลองดูค่ะ เป็นได้ปลูกแบบประดับก็ได้ เพราะว่าใบเขาก็ด่าง ใบด่างผลด่าง ปลูกประดับก็ดี ปลูกทานก็อร่อยค่ะ อันเนี้ยฉัยจิงน่าลองนะคะ ใครยังไม่มีก็ลองมีไว้ปลูกกันดูนะคะ ฉัยจิงนะคะ ฉัยจิงฝากไว้ด้วยค่ะ ใครสนใจก็เบอร์โทรตามหน้าคลิปนะคะ หรือ search เข้าไปใน Facebook ก็ได้ค่ะ Sun land garden นะคะ ชื่อเดียวกับยูช่อง YouTube เลยค่ะ แล้วไปเจอกันในหน้าเฟซหรือว่าทักมาเบอร์ตามเบอร์โทรที่มีให้ไว้นะคะ งั้นไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ